เคยโดนแล้ว
มิวมิวครับมิวมิว
ครับ
การจะสอบ
มิวครับ
ครับ
เอาตรงนี้เลยปะไปไปเลยค่ะ
ตอนนี้เลยเหรอ
ได้ตอนนี้เลย
ว่าว่าว่า
ไอ
มีใครบ้างครับ
skin มันไม่ออก
ผมพร้อมละ
จะสอบใครบ้างใครจะสอบบ้าง
เอ่อน่าจะผมก่อนอะ
สอบได้ไหม
เริ่มสอบพร้อมๆกันดีกว่าสอบเดี่ยวนะ
วิวอยากได้โค้ด
ซอยซอยหน้านี่คือเหินเหินโค้กหรือเปล่าครับ
เหินโค้ก
เหินโค้ก
เขียวเขียวมันเขียวโค้กสี
อะไรอะปลาวานมันโดน
เขียวเขียวสีอะไร
อะไรนะ
ปลาวานมันโดนอะไรอีกอะ
มันสีอะไรอ่ะ
อะไรเขียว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 อะเหรอไอเหินเขียวเขียวอะเหรอ เหินเหินเมาเทนดิว
แม่งมามา
ว่าไงจ๊ะ
เข้าไปเข้าไปทำไมกันสภา
ก็
ไอ้
ไม่เลือกตั้งมั้ง
มันน่าน่าจะมี
เกี่ยวกับ
ประเด็น
อยู่หน้าสอนอ
เป็นน่าจะเกี่ยวประเด็นเมื่อกี้เหรอ คาดว่า
ไม่ มึงมึงมาไหมอ๋อเออกูมาถึงก็แหละกูเห็นมันมีประเด็นที่อะไรก็รู้
คือเขาลืมกูแล้วเชื่อไหม
ไม่เขาตีโจรคือตีที่หนีเราหรือเปล่าหรือไง
ไม่แล้วคือสอบเรื่องสอบกูอะ
ก็ไอเรื่องสอบยังไงหมายถึงตีโจร
ไม่ได้ยังไม่ให้
คำว่าตีโจรคือคนขับหนีหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะ
อ้าว
เออแล้วเนี่ยคือกูงงไงเฮียแล้วสรุปยังไงเนี่ย
เออก็คือยังไงอะ
เขียวเขียวสอบด้วยเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ดีมากดีมากเยี่ยมมาก
นี่เหินนี้
ดีใจแล้ว
เหินนี้เลยเหินเมลเทนดิว
เหินมาเทนดิว
เออเหินเมลเทนดิว
คนสอบเบิกรถตัวเองไปรอสี่แยกรอเคสเลย
ไปสอบแล้วครับผม
ใส่เกาะด้วยนะ
ปอกขาวเปิดรับคนนะครับ ใครขึ้นปอกฟ้าได้มาสมัครเลยไม่ต้องไปหรอกปอกแดง
ปอดแดงยังไม่เปิดรับครับพี่
ปอกชมพูนี่เขาเปิดรัดถาวรไหม
อยากเป็นเหมือนกันครับ
ถาวรไม่มีอะไรอยู่นานไปโดนเด้งอะสิกับชมพูอะ
แย่ละต้องรีบ active ตัวเองซะละตรงนี้เรียกสี่แยกรอเคสหรือเปล่าครับ
ต้องแล้ว
จอนมันเป็นข้อสอบ
ที่มึงบอกกูว่ามึงจะเป็นบอกอยากเป็นปอกดำไม่เหรอยังบอกกู
จริงเหรอ
ใช่
จริงอ่ะโอ้ยความหวังเลยนะ
เมื่อกี้พี่มิวเขาว่าไงนะ
อะไรสองจุดศูนย์ไม่รู้ครับ
ทำไมไปสองจุดศูนย์อ่ะ
เพื่อนจะโดนตี
อ้าว
อ้าว
เอาไปช่วยไปช่วยเพื่อนก่อนสองจุดศูนย์
ไปเสร็จลอยก่อน
เอาไปเซตไปช่วยเพื่อนกัน
กำลังจะเกิดโดนคุมกันเลยแล้วปะ
ใส่รถไหน
เอาไปใส่ชุดอะไร
ไปไปดู
แล้วคดีใส่ชุดเสื้อยืดเสื้อยืดริบเบลเลตแล้วก็เพนกวินใส่หน้ากากเพนกวิน
ไม่หน้ากากเพนกวินตั้งหลายคน
ต้นคดีเลยเบล
ดงเพนกวิน
เขาอยู่ใส่กางเกงวอร์มปะเนี่ย ถ้าใส่กางเกงวอร์มเสื้อยืดริบเบลเลตอยู่ในตู้หมูเนี่ย
อยู่ในอยู่ในตู้หมูเต็มเลย
ไอ้ไอ้ไอ้รถปืนคันนั้นน่ะรีบปิด
เหมือนคน เหมือนจะเป็นคน
พี่คะเคอร์ฟิวนะคะพี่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 ประชาชนรบกวนออกออกให้หน่อยนะคะ
จะตุ๋ยหลัง จะตุ๋ยหลังชัด
ยิงไปยิงไป
ๆแกไม่เห็นก่อน
เอาตัวปืนเขาลงมาหน่อยบนบนคอนเทนเนอร์บนคอนเทนเนอร์นะคอนเทนเนอร์นะคอนเทนเนอร์ปืนเขาลงมา
ยิงซ้ำไปหนึ่ง นี่ไง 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 นี่ไงตายยังวะ ตีไป ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตายยังวะ
พี่มิวหน่อยครับพี่มิวหน่อย
อ๋อตายแล้วหนู
โอเคโอเค
ยังหนัว
ทับศพไปทับศพไปทับศพไป
ทับศพเข้า
เฮ้ย
ส่งมานี่ส่งมานี่
มันช่วยปิดหน่อยมันช่วยปิดดิมันช่วยปิดดิ
นี่ไง
คนตาย
กลางอากาศ
อยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
กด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 
อยู่แต่น้อยมากอยู่แต่น้อยมาก
กดให้หน่อยกดคนนี้ให้หน่อยกดผู้ชาย
สายซ้ำ สายซ้
ยิงหน่อยยิงหน่อย
มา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 
ด้วยมึงอย่าติดเล่นกันมึงดูศพเพื่อนด้วยหน่อยนะ
เรียบร้อย
ไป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 ย้ายบ้านหรือเลยย้ายบ้านหรือ
เปลี่ยนมีดกลับมาบ้านนี้
อย่างนัว
เปลี่ยนมีดกลับมาบ้านดิ
ไปโคบไปโคบ
ศพแต่มง
ย้ายศพเอ้ยยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้มาสองหน่อยย้ายศพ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 
เออนี่คือถือว่าเป็นการสอบใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่มีครับลุง
โอ้โหปอกฟ้านี่สอบยากขนาดนี้เลย
ผมเมื่อกี้
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
ถ้าไม่ใช่การ
โต้ไปดูโต้คดีเร็ว
เขาจะใส่
แล้วเมื่อไหร่จะได้
มีคนหนึ่งกวิน
มีอะไรอยู่ตรงนี้ จะได้สอบหรือยังเนาะ
ใส่ไปแล้วนะคะว่าต่อไปนี้จะไม่
ดราม่าอีก
แต่ก่อนอะคือมาค้นตัวได้
ไม่เยอะจังวะข้างหน้าหึมเหมือนกัน
เบิ้มกูว่าจอดรถเถอะเจ้ากูไม่สอบแม่งละ ไปไอ้นี่ เออ เอาไงดีเนี่ยมึงไปก่อนก็ได้ไหมมึงต่อมาเอา ใครสมัย
ไม่ไม่สอบไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าสมัยแล้ว
ไม่สอบก็ได้ปะไม่ต้องสอบแม่งละเนี่ยยกเลิก
เออวันนี้เลิกไม่ดีแล้ว
แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่งมาเปลี่ยน
รอก่อนนะ
ลุงจอนครับ ผมมีเรื่องปรึกษา
ครับผม
เรื่องใหญ่ด้วยเรื่องใหญ่ด้วยเรื่องใหญ่สุดเลย จากเรื่องที่เกิดขึ้น ผมได้คิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วฮะ ว่าเลิกไม่ดีฮะเลื่อนการสอบไปก่อนฮะ ยังไม่มีกำหนด <laughs> ดีไหมฮะดีไหมฮะ
เองไม่น่าโดนเลยไม่แต่ที่จริงแบบมันสอบได้แต่ก็
เอาเอางี้ดีกว่า
ตำรวจเราชอบใส่ใจกัน
อ่าผมโอเคผมเข้าใจตรงนี้ผมขอ ประกาศนะตรงนี้ครับผมขอเลื่อนสอบครับแบบไม่มีกำหนดโอเคนะครับ คืออย่า
เสียดาย
อย่าจะเพิ่งครับ คือ ต่อไปนี้อย่าบอกว่าไม่ติดต่อเรื่องสอบผมติดต่อแล้วนะครับ โอเคนะครับอันนี้เราคุย
จริงเองอะสอบได้เดี๋ยว นู่นแหละคุณฝึกเขาไปฟังกันนะ
ไม่เป็นไรผมไม่ผมไม่ติดผมอยู่ยศนี้ก็ได้ทั้งวันอะก็ไหว
ไม่ลุงก็อยากให้เองยศปอกฟ้าทีได้เพย์เช็คเพิ่มขึ้น
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่า แค่เริ่มต้นมันก็เป็นลางไม่ดีซะละผมว่า ถึงสอบไปวันนี้อาจจะไม่ผ่าน
วันนี้อาจจะเป็น bad day เองคิดไว้วันนี้แค่ bad day เฉยแค่วันนี้น่ะ
เมื่อกี้ผมถามน้องวานแล้วครับว่าตอนที่เขาไปตีกันตู้หมูเขาว่าอ๋อนี่คือเป็นส่วนหนึ่งของการสอบป่ะครับเนี่ยเขาบอกเปล่าครับพี่เปล่าครับ ผมขอพูดนะตรงนี้เลย ห้ามบอกว่าทำไมถึงไม่สอบขึ้นปอกฟ้า ผมพูดนะตอนนี้ครับ ผมตั้งใจเต็มที่วันนี้ครับ แต่วันนี้ล้างไม่ดีจริงๆใช่ครับ
พรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้จะเป็นวันของเรา
นะฮะคือผมคุยกับเบิ้มว่าเราจะสอบแค่รอบเดียวผ่านเลย แต่ตอนเนี้ยรอบแรกก็พาเขาไปตู้หมูซะละ
ตู้หมูเสร็จมีนัวเล่าโหลนอต่อ
ขึ้นรถปุ๊บไปตีกันตู้หมูถามวานเออสรุปว่านี่คือหนึ่งในการทดสอบหรือเปล่าอ๋อเปล่าพี่เขาเขามาตีเฉยๆไม่เกี่ยวกันเลย
ต้องทำได้ทุกสถานการณ์ไงดีกว่าไปฟาร์มหลังขดหลังแข่งนะ
เอานะครับทุกคนผมแจ้งนะตอนนี้นะครับ ในการสอบวันนี้ผมเต็มตัวมาดีมากเลยครับแต่วันนี้ล้างไม่ดีนะครับ แล้ว
โหลโหลโหลไอเลสมันหมด
อย่าให้ผม
ช่วยด้วย
อย่าให้ผมเห็นว่าทำไมไม่สอบกูมาติดต่อสอบแล้วครับ แต่วันนี้มีแต่เรื่องครับผม
พี่พี่
ครับผม
ความในใจ
เอ่อรู้จักแก๊งล็อกเก็ตไหมครับ
สกูตีหาซื้อง่ายจังวะ
ล้างไม่ดีอีกแล้ว